ทักทายสบายดีจากประเทศอิตาลี เป็นจั่งใดบรรยากาศแต่ละภาคแต่ละแขวงแบบนี้นะเนาะแต่ละต่างจังหวัดแบบนี้นะ มีฝนตกหรือบ่เพราะว่าประเทศอิตาลีเนาะข้อยอยู่ภาคเหนือตอนนี้ฝนตกทุกมื้อทุกเว็นเลยตกผ่านมาสองสามอาทิตย์แล้ว ถ้าเข้าอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่สี่แล้วติบ่เพราะว่าอาทิตย์นี้น่าจะทั้งอาทิตย์ อีกแบบนี้นะ วันนี้ก็ฝนก็จะตกอีก ตกช่วงบ่ายสองตามที่ว่าข้อยเข้าไปเบิ่งอันสภาพอากาศ วันนี้ข้อยจะมาเว้าเกี่ยวกับ โจรในประเทศอิตาลีเนาะ เพราะว่าอันข้อยก็อยากฝากแบบว่า เตือนอันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าจะมาเที่ยวประเทศอิตาลีบ่ว่าแต่เฉพาะเฉพาะประเทศอิตาลีเนาะอันทั่วประเทศหั้นแหละก็ว่าไปเนาะ เพราะว่าโจรก็มีอยู่อัน โจรอันขโมยของแบบ กระสากดึงแบบนี้นะเนาะกระสาก โทรศัพท์บ่ดึงกระเป๋าบ่แบบนี้มันก็มีอันทั่ว ทีปทั่วแดนเนาะ หว่างสองอาทิตย์ ที่ผ่านมานี่อ้าว หว่างสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่มีเอื้อยคนหนึ่งที่ข้อยรู้จักเลา อันเป็นคนไทยคือกันนี่แหละ เลาเป็นคนไทยเนาะแต่ว่าข้อยน่ะเป็นคนลาวเนาะข้อยก็ว่าเอื้อยข้อยก็เลยเอิ้นเลาว่าเป็นเอื้อยเอิ้นคนไทยแบบนี้นะ อัน เลาทำงานอยู่มิลานเลาเลิกงานมาแล้วเลาก็อั่น เลาเลิกงานแล้วเลาก็เดินบัดนี้นะเลาเดินเดินกลับบ้านน่าจะเดินบ่ แม่นล่ะเนาะลงรถเดินกลับบ้านของเลานั่นแหละ แล้วเลาก็ได้อั่นลมโทรศัพท์กับแฟนเลาแล้วก็จับโทรศัพท์แบบลมตามแบบจับโทรศัพท์ลมอั่นปกติทั่วไปคือเราเดินข้างนอกนี่แหละอันท่านผู้ชม แล้วก็มีบังเอิญมีโจรคนหนึ่งมื้อนั้นเราก็บ่สามารถรู้ดอกเนาะว่าบ่อนเราเดินหั้นสิมีจอกมีโจรหรือบ่เราก็บ่รู้ดอกเนาะ แล่นมาแล้วว่าแล่นมายาดแบบดึงกระชากโทรศัพท์เราไปเลยแล้วว่าหั้น แล้วว่าอ่าข้อยก็เลยถามแล้วว่า คนที่ดึงหั้นเป็นคนไสคนอิตาลีนี่บ่ข้อยเลยถามเลาว่า เลาว่าบ่คนอาหรับเลาว่า คนอาหรับนี่แหละเลาว่า คนอาหรับก็มีหลายอั่น เชื้อชาติอยู่เนาะที่ว่าประเทศอิตาลีเนาะ เลาเว้าว่าคนอาหรับแบบนี้นะ เลาก็ พอกระชากดึงไปแล้วก็แล่นแล่นนำเลยบัดนี้แล่นนำแล่นแบบทั้งล้มหัวเข่ากระเปิกเลาว่าแบบนี้นะเลาแล่นนำโจรแบบนี้นะ แล้วก็เว้า ร้องขอความช่วยเหลือแบบว่าเป็นภาษาอั่นภาษาอังกฤษเพราะว่าเลายังเว้าภาษาอิตาเลียนยังบ่ทันได้แบบนี้นะ แล้วก็ฮ้องอันขอความช่วยเหลือเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละแล้วก็แล่นนำโจรอีกโจรก็แล่นไป ก็แล่นแหละเนาะได้โทรศัพท์แล้วเขาก็แล่นหนีแหละ พอดีเราแล่นไปแล่นมาแล้วเราก็ขอความช่วยเหลืออีกห้องขอความช่วยเหลือข้างหน้าหั้นพอดีมีรถตำรวจแล้วก็มีตำรวจอันอยู่หั้นแล้วว่า อ่าตำรวจหั้นเห็นเราอันฮ้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เห็นเราแล่นแบบแล่นวิ่งแบบนี้นะ ไล่โจรแหละไล่นำโทรศัพท์เราหั้นแหละแล้วก็ ตำรวจเขาเจ้าก็แล่นนำเราแล้วว่า <laughs> ไล่โจรหั้นนำเราแล่นไปนำเราแล้วว่า อ่าบัดนี้ก็มาแล่นนำกันหั้นเลยแล้วว่า มันก็แล้วว่า อันยิ่งกว่าเบิ่งอันละครอีกบัดนี้ยิ่งกว่าในละครแล้วว่า คือแบบ แบบในละครหั้นแหละแบบเราเบิ่งในละครที่ว่าอั่นมีโจรอันกระซากดึงกระเป๋าแล้วก็แล่นแล้วก็มีตำรวจแล่นนำแบบนี้นะ แล้วก็สิขำก็ขำบ่ออกแล้วว่า เพราะว่าเราก็ล้มแล้วก็เจ็บหัวเข่าแบบนี้นะ ตำรวจก็แล่นนำเราโจรหั้นก็แล่นเข้าอัน เข้าในซอยบัดนี้ โจรหั้นก็บ่รู้ดอกเนาะว่าในซอยหั้นข้างหน้าหั้นเป็นซอยตันแล้วว่า อ่าซอยตันแล้วไปบ่ได้ก็แล่นกลับออกมาอีกแล้วเว้าอะนะ อันโจรน่ะแล่นกลับออกมาอีกตำรวจก็แล่นนำอีกมา อ่าตำรวจแล้วขณะนั้นก็ตำรวจก็จับโจรได้แล้วเนาะ จับโจรได้แล้ว อ่า แล้วก็เอิ้นแบบ อืมตำรวจก็เอาเอื้อยอันนั้นแล้วก็เอาโจรหั้นไปแบบสำนักงานเขาเจ้าน่าจะไปสอบถามไปอิหยังแบบนี้นะเขาเจ้าก็อัน อัน ให้โจรหั้นคุเข่าลงแบบนี้นะหลังจากจับได้แบบนี้นะ นั่นแหละเนาะข้อยก็อยากฝากเตือนว่า สำหรับไผที่ว่าไปเที่ยวอันที่ว่ามาประเทศอิตาลีเนาะเว้าเฉพาะประเทศอิตาลีซะก่อนเนาะ เพราะว่าประเทศอิตาลีหั้นคนอพยพหลายแรง แล้วก็มีโจรหลายแรง ส่วนหลายหั้นก็จะมาจากที่อื่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เวลาอันถ้ามาเที่ยวหรือจะเที่ยวแถวมิลานหรือว่าทุก ทุกหม้องเลยเนาะในประเทศอิตาลีต้องอย่าไปอัน หาเดินอันเดินบ่อนที่ว่าบ่มีคนหั้นนะ ข้อยแนะนำให้เดินแถวที่ว่ามีคนหลายๆแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเราเดินอยู่คนเดียวนี่มันจะตกเป็นเป้าของโจรเนาะแบบว่าเขาจะโอกาสที่ว่ากระซากดึงแบบนี้มันจะเกิดขึ้นง่ายแบบนี้นะถ้าคนหลายนี่เขาเจ้าก็จะบ่กล้าทำแบบนี้นะเนาะเพราะว่า บ่อนใดที่มีคนหลายเขาเจ้าก็บ่กล้าทำแต่ ถ้า เราเดินอยู่คนเดียวจั่งซี้ตกเป็นเป้าสายตาของแบบของโจรแบบนี้โอ ง่ายเนาะโอกาสที่แบบว่าง่ายนะ เพราะว่า มื้อวานนี้ข้อยก็ไปร้านจีนเนาะไปซื้ออัน ไปซื้อหน่อไม้หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองแบบนี้นะแล้วก็ซื้ออันหมี่แบบนี้แหละ อ่าในร้านก็มีพวกน่าจะ ก็บ่แน่ใจว่าพวกอัน มาโลกิโนหั้นบ่หรือว่าประเทศที่ว่าอันที่ว่ามีอันสีผิวที่ว่าดำแหน่แล้วก็อันแบบนี้นะก็มีหลายเชื้อชาติเนาะอ่านี่แหละบ่แต่น่าจะประเทศนี่แหละที่ว่ามาจากประเทศแอฟริกาแบบนี้นะ แต่ข้อยก็บ่แน่ใจดอก แต่ว่าตามที่ว่าข้อยเรียนหนังสือก็ส่วนหลายก็จะมีพวกอิหยังล่ะ ส่วนหลายก็จะมีแบบนี้แหละหลายนะประเทศอันอ่าประเทศหยังล่ะ ตามภาษาอิตาเลียนเขาเจ้าก็ว่าอัน ประเทศอันข้อยก็ลืมแหมท่านผู้ชม ที่ว่าตัวหนังสือแบบ เป็นกระดุกกระดิกอยู่นั่นนะน่าจะเพศประเทศนั่นแหละเนาะอ่าประเทศสำหรับคนที่ว่าอยู่อันต่างประเทศเขาเจ้าก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าส่วนหลายพวกที่ว่าอพยพหั้นส่วนหลายหั้นมาจากประเทศใดแบบนี้นะนั่นแหละเขาเจ้าเข้าไปร้านจีนแล้วแบบเขาเจ้าแบบน่าจะขโมยของแบบจับแล้วก็เอามายัดใส่แบบทางในเสื้อแบบนี้นะแต่ว่าร้านจีนเขาเจ้าก็มีกล้องเนาะก็เลยเกิดแบบว่าอ่าเจ้าของร้านเขาก็เบิ่งกล้องแบบนี้นะเขาก็เลยเอามาให้เบิ่งแบบนี้นะ ก็เลยเกิดปะทะอันเถียงกันอยู่หั้นเจ้าของร้านก็ไล่คนนั้นนั่นออกออกจากร้านเนาะเพราะว่าเป็นหัวขโมยแบบนี้นะอะไรแบบนี้นะหลายแรงยิ่งอันแถวใดไกลที่ว่าอันมีร้านเอเชียหรือว่าร้านร้านจีนหรือว่าไกลแถวอันสถานีรถแบบรถไฟรถเมล์แบบนี้แฮ่งแบบหลายแรงแบบเขาเจ้าจะยืนเป็นแถวกันอยู่เลยเนาะอ่าวันนั้นก็มีข้อยเดินไปโรงเรียนเออข้อยเดินกลับจากโรงเรียนมาก็เราจะมาอั่นเขาเจ้าจะมายืนตัดหน้าข้อยเลยแบบ เขาจะว่าว่าอันจั่งซี้นะเนาะอ่าก็เว้าภาษาอิตาเลียนไปก่อนเนาะอัน sono marocchina แบบนี้นะ marocchino แบบนี้นะเราก็สิบอกว่าข้อยหั้นเป็นคนอัน ประเทศแอฟริกาอิหยังแหละ marocchino ประเทศอิหยังล่ะข้อยก็บ่รู้ <laughs> บ่ช่างอธิบายแบบภาษาอันภาษาบ้านเราหมายความว่าแต่ marocchino แบบนี้นะเนาะอ่าแล้วเราก็มาหยุดหั้นถามข้อยว่าข้อยชื่อหยังแบบนี้นะแล้วก็ขอเบอร์โทรข้อยข้อยก็ว่าโอ๊ยข้อยว่าบ่บ่บ่จั่งซี้ข้อยสิย่างไปแล้วก็ยังมายืนตัดหน้าข้อยอีกแบบนี้นะข้อยก็กลับมาฮอดบ้านข้อยก็เว้าให้แฟนข้อยฟังแฟนข้อยก็เลยว่าอ่าเวลาอั่นเจ้าสิไปซื้อของเจ้าบ่ต้องเดินกลับอีกฝั่งหนึ่งให้เจ้าเดินอันไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าอันเดินมาอีกฝั่งหนึ่งหั้นมันจะดีกว่าแบบนี้นะ เพราะว่าอันถ้าเดินไปอีกฝั่งหนึ่งหั้นจะมีแบบ เอ่อ พวกที่เขาเจ้าอพยพมานี่แหละ แบบยืนเรียนแถวกันหลาย แล้วก็ชุมนุมกันแบบนี้นะ ทั้งดื่มทั้งดูดบุหรี่อยู่อั่นต่อหน้าแบบ ข้างๆร้านนั่นแหละ ข้างๆร้านเอเชีย ร้านของคนจีนของอันนั่นแหละท่านผู้ชม ส่วนหลายมีอันมีแต่ผู้ชายเนาะ แบบยืนดื่มกันแถวนั้น แล้วก็ลมกัน โอ้ย เสียงดังแฮง มัน ถ้าเฮาเป็นผู้หญิงแบบอันเดินคนเดียวนี่ก็น่าย้านเนาะ แบบว่าน่าย้านเลยแหละ ส่วนหลายหั้นตอนกลางค่ำกลางคืนข้อยบ่ได้สิออกไปข้างนอก แม้แต่อันนั่งรถเมล์ไปหั้นมานี่ แฟนข้อยลาวก็บ่อยากให้นั่งเนาะ แบบอ่าแบบค่ำๆนั่งรถไฟแบบนี้นะ เพราะว่าส่วนหลายจะมีพวกนี้แบบนี้นะ เขาเจ้าเต็มรถเลย แฟนข้อยลาวข้อยบ่อยากให้ข้อยไปหั้นมานี่คนเดียวหั้นนะ ถ้าสิไปก็ต้องรอเลาแบบนี้นะ ก็นั่นแหละท่านผู้ชม ถ้าจะมาเที่ยวก็แบบบ่ต้องอันไปเดินบ่อนที่ว่าอันบ่มีผู้คน ให้เดินให้เลือกเดินบ่อนที่ว่ามีผู้คนหลาย แล้วก็เฮาก็ระมัดระวังเอาแบบนี้นะ ให้เดินบ่อนที่ว่ามีผู้คนหลาย แล้วก็บ่ให้เดินแบบว่าอันทางเปลี่ยวๆแบบนี้ผู้เดียวแบบนี้นะ เพราะว่าโจรหลายแฮง เพราะว่าโอกาสที่ว่าเขาจะกระชากดึงหั้นมันง่ายอีก เพราะว่าเขาดึงแล้วเขาก็วิ่งไปเลยเนาะ เพราะว่าเขาทำแบบนี้เขาเจ้าก็น่าจะชำนาญแล้วแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้ข้อยก็จะอยากมาเตือนอัน อยากมาเตือนแบบนี้นี่แหละเนาะ ตอนแรกข้อยคิดว่าข้อยจะทำคลิปลงอยู่บ่แบบนี้นะ ข้อยก็เลยว่าคิดไปคิดมาแล้วข้อยก็เลยเออมาอันทำคลิปลงแบบว่าเตือนเพื่อว่าอนาคตข้างหน้า เพื่อว่าอ่าจะมีแบบมี เอฟ ซี มาเที่ยวอันประเทศอิตาลีแบบนี้นะ เพื่อเขาเจ้าจะได้แบบศึกษาแล้วเขาเจ้าจะได้เกียม แล้วเขาเจ้าก็จะได้ฮู้ไว้ก่อนว่าไอ้ควรระวังแบบใดแบบใดแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้ข้อยขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.